คะห่างหายไปนานผลงานกลับมาอีกทีนึงมีภาพยนตร์เห็นบอกเรื่องนี้ถ่ายทำนานแล้ว
ค่ะ ใช่ คือปีเนี้ยให้เลยว่าเป็นปีแบบการถ่ายทำจริง
อืม
ๆ ไม่ว่าจะเป็นละครหรือหนังหรืออะไร ชาถึงแบบหายไปเพราะอยู่ในเบื้องหลังทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรื่องนี้ถ่ายทำมาบอกว่าหนึ่งปีแล้วแต่เพิ่งได้เข้าโรงมีปัญหาอะไรขึ้นคะน้ำชา
ใช่ ๆ ก็ ก็แบบ เอ่อ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันอะนะคะกว่าจะได้ออกมาเป็นงานที่แบบ
อืม
<tsk> เจ๋งขนาดเนี้ย
อืมถ่ายทำกันนานไหมคะเรื่องนี้
ประมาณ ห้าหก เดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบโหดมากอะ
คาดหวังไหมคะเพราะเหมือนแบบมันกับกระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
ไม่นะ ชามั่นใจว่ากระแสดีแน่นอน แน่
เออหลังจากได้ดูแล้วเนาะอาจจะคนได้ดูแล้ว
<laughs> ใช่ ๆ ก็ ก็มัน <tsk> เรียกว่าอะไรอะ คือดูแล้วเราก็เข้าใจซึมซับเข้าไปด้วยว่าแบบ เออ ที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดเรื่องความรักมาตลอดไง คือเราแบบเหมือนเราปิดใจกับมัน
อืม
หรือเราแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ มัน มันสอนให้ ให้รักให้เป็นน่ะค่ะ แล้วก็รักกันนาน
อืม
ๆ อะไรอย่างงี้
งานเพลงล่ะคะน้ำชาเงียบๆหายไปเลย
ใช่ <chuckles> ยังไม่มีคนส่ง ยัง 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 เขาส่ง ยังไม่ส่งเพลงมา ก็อาจจะแบบรอค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะใช้เวลารอนิดหนึ่งอะค่ะพร้อมร้องมาก
อืม
ๆ แล้ว แต่ว่าเพลงมันแบบ <tsk> มันจะต้องแบบเจ๋งจริง ๆ มันก็เลยแบบใช้เวลา
อืม
ยังทำเพลงอยู่ค่ะ
เห็น
มันยังติด มันยังติดขัดอะไรหรือเปล่าคะ แบบว่าทีมงานหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
ยังติดขัดเรื่องทีมงานหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ไม่นะคะ ชายังอยู่ที่ Grammy เหมือนเดิม ยังอยู่ค่ายเดิม
อืม
ไม่ได้ย้ายค่ายไปไหน
แฟนๆบ่นคิดถึงอยากเห็นน้ำชาออกเพลง
คิดถึงเพลงตัวเองเหมือนกันนะ รู้สึกว่า เออ ห่างหายไปนานจริง แบบปีหนึ่งเต็ม ๆ ที่แบบยังไม่มีเพลงออกมา อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
ก็ ก็จริง ๆ ก็คุยกับนักแต่งเพลงอยู่ทุกๆ
อืม
วันว่าแบบ เออ เสร็จหรือยังคะ มาหรือยัง มาหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เขาก็ เขาก็ ชาก็เข้าใจเขานะ เพราะว่างานที่มันดี ๆ จริง ๆ ออกมาแล้วทุกคนชอบ มันก็ใช้เวลานิดหนึ่งอะ
มันมีข่าวมาว่าล่าสุดเหมือนแบบเรามีงานเพลงมีผลงานเพลงให้ร้องแล้วแต่เหมือนเราแบบไม่พอใจโปรดิวเซอร์มีการเปลี่ยนโปรดิวเซอร์บ่อยอะไรประมาณนี้
อ๋อ ก็มีนิดหนึ่ง เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอะคะ ชา ชารู้สึกว่าเพลงที่ ที่เราควรจะปล่อยออกมา มันจะต้อง มันจะต้อง คือทั้งเป็นตัวชาด้วย คือชาไม่ชอบร้องแล้วเป็น เป็นใครก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบเพลงที่ออกมามันก็ต้องเป็นชา แล้วก็แบบสไตล์เพลงที่ออกมา มันก็ มันจะต้อง ช ทั้งชาชอบและหลาย ๆ คนชอบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
มันก็เลยแบบมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนิดหน่อยอะ
คือมันมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันถึงขั้นแบบแตกหักเลยไหมคะน้ำชา
ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลย แต่ว่าอาจจะเป็นแค่แบบ ยัง ยังเข้าใจไม่ตรงกันมากกว่า
อืม
อืม ว่า ว่าแบบสิ่งที่เราต้องการน่ะ มันอาจจะไม่ตรงกัน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้มีเคลียร์อะไรกันบ้างไหมยังคะ เคลียร์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจกันหรือยัง
ก็ ก็คุยแล้วค่ะ ก็บอก ก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ค่อนข้างที่จะเงียบ ๆ กันไป อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาหรือ issue อะไรอะค่ะแค่แบบ
เออ
แค่ แค่อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเท่านั้นเอง
แต่กับทางเขาก็โอเคที่เราบอกว่าเราขอเปลี่ยนโปรดิวเซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะน้ำชาไม่ได้มีการโกรธแค้นอะไรกัน
โอ๊ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ ไม่มี แต่แบบ แต่ว่ามันเป็นเรื่อง ของการทำงานในด้านศิลปะอะเนาะ คือมันต้องเข้าใจเหมือนกันน่ะค่ะ อะฮะ
เออ ก็ยังคิดถึงงานเพลงยังทำอยู่เรื่อย ๆ มี แพลน ไว้ไหมคะว่าจะแบบช่วงไหน ประมาณช่วงไหน deadline เราจะออกมา
เอ่อ หวังว่าจะภายใน เอ่อ December ธันวานี้ หวังว่าจะเป็นอย่างงั้น สาธุ <laughs> ขอให้มีแบบงานที่มัน
ยังเป็น
ที่มัน เอ่อ ที่มันออกมาแล้วมัน มัน คือเราอยากจะปล่อยมันออกไปอะค่ะ
ยังเป็น feel สนุกสนุกอะไรอย่างงี้ไหมคะเพลงของชา
เป็นเพลงช้ามากกว่า เรื่องแบบมุมมองในเรื่องความรัก เรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
ยังอยากจะแบบว่าควบคุมการถ่ายทำ เอ็ม วี อะไรเองหมดทุกอย่างเหมือนเดิมไหมคะน้ำชา
เอ่อ อาจจะไม่ได้แบบ full fully อาจจะไม่ได้เต็มตัว แต่ว่าก็คงมีอะค่ะ ตก เพราะว่าชา ชาได้ทำงานแบบนี้มา มา มาหลาย หลาย หลายเพลงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี แบบช่วยคิดเนื้อเรื่อง ช่วยเรื่องแบบเสื้อพ่งเสื้อผ้า อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อีกนานไหมคะแฟนๆจะได้เห็นผลงาน
ไม่นาน จริง ๆ ฉันก็อยากให้มันออกมาพรุ่งนี้อะนะ <chuckles> แต่มันแบบ มัน เขาเรียกว่าอะไร มัน <tsk> มันคือเรื่องของความรู้สึกอะเนาะ คนแต่งเพลงเขาก็ต้องใช้ความรู้สึกล้วน ๆ ถ้าเขายังไม่ฟีลเขาก็ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้เวลา
แต่ไงเราก็ยืนยันว่าเรายังไม่หยุดทำงานเพลงเนาะ
ยังค่ะ อย่าเพิ่งลืมกันนะ <laughs>
โอเค